เคยไหมคะที่เราพยายามเป็นคนดีจนบางทีก็เหนื่อยเหนื่อยค่ะ หรือบางทีเราพยายามยิ้มทั้งที่ใจเองเนี่ยอยากจะร้องไห้ออกมาแล้ว ให้อภัยทั้งทั้งที่จริงๆเราก็ยังมีความโกรธอยู่อะค่ะ โลกเนี่ยกำลังบอกเราว่าเราอะต้องควบคุมตัวเอง อันนี้เนี่ยคืออารยธรรมใช่ไหมคะ สังคมที่มีอารยธรรมเนี่ยเราต้องอยู่ร่วมกันได้ ด้วยการที่เราต้องควบคุมบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราเอง ทีนี้มันก็มีเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ที่เป็นเมืองที่ดูสงบสวยงามนะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในเมืองนั้นนะคะ เมืองนั้นก็คือ Zootopia นั่นเองนะคะ เมืองที่ประกาศว่า anyone can be anything นะคะ ใครสามารถเป็นอะไรก็ได้ในเมืองนี้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับครูเอนะคะ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกค่ะ กับ The Symbolic Life เพราะชีวิตกำลังพูดกับเราผ่านสัญญาถ้าเรารู้จักฟังค่ะ เมื่อกี้ครูเอกก็เกริ่นไปแล้วนะคะ ว่าอยากจะชวนพวกเราคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง Zootopia กันในวันนี้นะคะ Zootopia เนี่ยเป็นหนังเป็นจะเรียกว่าเป็นการ์ตูนเป็นแอนิเมชันนะคะ ซึ่งสะท้อนความเป็นมนุษย์แล้วก็สะท้อนสังคมของอารยธรรมเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ การที่สัตว์ต้องอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียมกันนะคะ มันก็จะพาเราดำดิ่งเข้าสู่จิตไร้สำนึกนะคะในในวิถีของมันนะคะ ทีนี้ครูเอ๋อยากจะเริ่มเลยนะคะกับ quote หนึ่งนะคะ เป็น quote ของฟรอยด์นะคะ ถ้าเราจำได้ฟรอยด์ก็คือบิดาของจิตวิเคราะห์นั่นเองนะคะ ฟรอยด์เขียน paper นะคะ เป็น paper หนึ่งนะ เป็นงานหนึ่งที่ฟรอยด์เขียนขึ้นมานะคะ เรียกว่า Civilization and its Discontent นะคะ Civilization ก็คือ civilize ใช่ไหมคะเนอะสังคมที่มี civilize มีอารยธรรมเป็นสังคมที่เจริญแล้วใช่ไหมคะ discontent ก็คือความไม่พอใจความไม่พึงพอใจเนอะฟรอยด์บอกว่า civilization นะคะ imposes renunciation of instinct this produces discontent in man นะคะอ่ะเขาบอกว่าอารยธรรมทั้งหลายแหละ civilization เนี่ยค่ะ สังคมที่มีแบบเจริญแล้ว มีอารยธรรมแล้วเนี่ยค่ะ มันจำเป็นที่จะต้อง renunciate ก็คือ กำจัดนะคะ พวก instinct ก็คือสัญชาตญาณต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งนี้แหละมันทำให้มันเกิด discontent ก็คือความไม่พอใจนะคะในมนุษย์ Zootopia เนี่ยมันมี สอง กลุ่มหลักๆเลย กลุ่มแรกที่เราเรียกว่า predator นะคะคุณเอขออนุญาตใช้คำว่าผู้ล่าก็แล้วกันเนาะค่ะ กับอีกกลุ่มที่ สอง ก็คือ prey ก็คือผู้ถูกล่านะคะ ความที่เป็น predator เราก็จะเห็นว่าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะคะ อย่างเช่นเสือสิงโตอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ เป็นสัตว์ที่แบบมองภาพภายนอกก็คือเป็นสัตว์ที่ดุร้าย เป็นสัตว์ที่แบบว่ามีความก้าวร้าวนะคะ ส่วนตัว prey สัตว์ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ถูกล่าเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เล็กใช่ไหมคะ อย่างเช่นกระต่ายในเรื่องนี้นะคะ หรือสัตว์เล็กอื่นๆก็แล้วแต่ที่เราเห็นในเรื่องนี้ Zootopia บอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะคะ Anyone can be anything ใช่ไหมคะ คุณอยากเป็นอะไรคุณสามารถเป็นได้หมด ที่ในการอยู่ร่วมกันได้เนี่ยเราก็ต้องกดบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ สัญชาตญาณดิบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่สามารถแสดงออกได้ ก็คือต้องพักมันไว้ก่อน กดมันไว้ก่อน ควบคุมมันไว้ก่อนเนี่ยค่ะ มันก็จะลงเข้าไปสู่จิตไร้สำนึกของเรานะคะ แต่ว่าใน Zootopia เนี่ยการที่มันต้องกดสิ่งพวกนี้หรือว่าพยายามควบคุมสัญชาตญาณที่มันมีอยู่ภายใน instinct ของเราเนี่ยค่ะ เราจะเรียกมันว่าเป็น repression ก็ได้นะ เป็นการที่เขาเรียกนะเก็บกดลงไปนะคะ แต่ว่าสิ่งต่างๆที่มันอยู่ตรงนี้ก็คือความก้าวร้าวนะคะ ในตัวที่เป็น predator นะผู้ล่าอย่างเงี้ยค่ะ กับ ความกลัวในผู้ถูกล่าเนี่ยค่ะ มันก็ยังมีอยู่ มันไม่ได้หายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความก้าวร้าว ความกลัว ความเกลียด หรือความรุนแรงก็ตาม ทีนี้นะคะ เรามาดูจูดี้ฮอปส์กันบ้างนะคะจูดี้ฮอปก็เป็นหนึ่งตัวเอกของเราเลยนะคะ จริงๆตัวเอกเรื่องนี้ก็มีหลักๆก็สองตัวหลักๆเลยที่ครูเอกจะพูดถึงวันนี้นะคะ คือจูดี้กับนิกเนาะค่ะ จูดี้ฮอปเนี่ยค่ะ ตอนแรกที่เรามองเขาเนี่ยก็จะเป็นกระต่ายนะคะ กระต่ายตัวเล็กแต่ว่ามีความตั้งใจมาก มีความพยายามมากเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กเลยจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เปิดฉากมาเลยก็คือจูดี้เลยนะคะ จูดี้ที่เล่นเล่นละครเวทีว่าฉันจะต้องเป็นตำรวจนะคะนั่นก็เป็นความฝันความอะไรที่จูดี้พยายามมามาตั้งแต่เล็กเลยนะคะ แล้วก็เชื่อเลยว่าฉันเป็นได้นะคะ อย่างที่ Zootopia พยายามพร่ำบอกเสมอนะคะว่า anyone can be anything จูดี้ก็มีความเชื่อว่าเฮ้ยฉันพยายามมาก ฉันตั้งใจมากเนี่ยฉันจะต้องโตขึ้นมาและเป็นตำรวจได้นะคะ แต่จูดี้เองเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความด้อยของตัวเองอยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความที่เป็นสัตว์ตัวเล็กเนาะอย่างเราเองเนี่ยค่ะเวลาเราเล็กกว่าคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแอบรู้สึกด้อยนิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกันอาจจะอาจจะไม่ถึงกับด้อยแต่รู้สึกมันไม่มีมันมีความไม่เท่าเทียมกันนะคะ ความรู้สึกด้อยตรงนี้ค่ะ ก็จูดี้ก็ทำอะไรเพื่อที่จะปกป้องไอ้ตัวอีโก้ของตัวเองเนี่ยก็คือ compensate นะคะ compensate ก็คือการชดเชยนะคะ ในเมื่อฉันรู้สึกด้อยแล้วเนี่ยฉันก็ต้องชดเชยที่ทำอะไรที่ทำรู้สึกว่าฉันเหนือกว่าดีกว่านะคะ การที่จูดี้เนี่ยตัดสินใจมาเป็นตำรวจเนี่ยค่ะอยากจะเป็นตำรวจเนี่ยเพราะว่าพอเราคิดถึงตำรวจปุ๊บ สิ่งแรกๆเราคิดถึงก็คืออำนาจใช่ไหมคะตำรวจมีอำนาจสามารถกำกับนะคะดูแลประชาชนนะคะ สั่งการได้ทำนู่นทำนี่ได้นะคะมีอำนาจเหนือคนอื่นนะคะ อีกอันนึงนะคะที่ครูเอกคิดว่าจูดี้ใช้นะคะ เป็นครั้งคราวนะคะ ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า reaction formation คือการทำตรงข้ามกันเลยนะคะ กับความรู้สึกจริงๆที่เรารู้สึกอยู่นะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องไปเผชิญกับอารมณ์นั้นหรือความรู้สึกนั้นนะคะยกตัวอย่างยังไงนะคะ กรณีของจูดี้เนี่ยครูเอกเชื่อว่าเขาอะยังมีความกลัวอยู่ลึกๆนะคะ สังเกตได้ยังไงนะคะ ก่อนที่จูดี้จะเดินทางเข้าสู่ Zootopia เนาะพ่อแม่ก็บอกว่าเนี่ยฉันซื้อ Fox Repellent ให้แล้ว พอถึงเวลาที่จูดี้รู้สึกว่าเอ้ย กำลังถูกคุกคามเนี่ยไปเจอนิกตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่านิกอาจจะทำอะไรที่จะคุกคามตัวเองหรือเปล่าอะสิ่งที่จูดี้ทำเนี่ยค่ะก็คือเอื้อมมือไปนะคะหยิบไอ้ตัว Fox Repellent เนี่ยค่ะไอ้ตัวสเปรย์นี้แหละเนาะซึ่งนิกก็เห็นนะคะแล้วนิกก็ชี้เลยว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดตอนนั้นทันทีแต่เป็นอะไรที่นิกก็สังเกตเห็นตอนนั้นเหมือนกันนะคะแล้วได้นำกลับมาพูดนะคะอีกครั้งว่าเนี่ยเธอเองก็ยังกลัวกลัวฉันอยู่เนี่ยเห็นไหมพอเธอก็ยังคิดว่าฉันเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายอยู่เธอถึงเอื้อมมือไปจับตรงนั้นจับไอ้ตัวสเปรย์พร้อมที่จะฉีดเนี่ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วอะ ตัวจูดี้เองอะก็ไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าอันนี้คือสิ่งที่ตัวเองทำการที่เราตัวเอื้อมมือไปเพื่อที่จะหยิบสิ่งนี้มาเนี่ยอันนี้ค่ะทำให้ครูเอ๋ คิดว่าจูดี้เองเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกกลัวลึกๆไม่ได้แบบว่าไม่ไม่ได้แบบไร้ซึ่งความกลัวเลยใช่ไหมคะเขาถึงทำตรงกันข้ามกับความกลัวของตัวเองเลยในเมื่อเรายังกลัวอยู่เราก็ต้องกล้าให้มันสุดทางไปเลยทีนี้เราก็มาดูนิกกันบ้างนะคะนิกนี่เรียกว่าจะเป็นสิบแปดมงกุฎก็เลยก็ได้เลยนะคะซึ่งตรงข้ามกับการเป็นตำรวจเลยเนาะแต่ในที่สุดเนี่ยเขาสองคนสามารถที่จะมาทำงานร่วมกันได้นะคะอ่าแต่ครูเอ๋มองอย่างนี้ค่ะว่าถึงแม้ว่าเราจะดูว่าเขาสองคนเนี่ยต่างกันแบบสุดขั้วแบบคนละขั้วเลยอะค่ะแต่จริงๆอะครูเอ๋ว่าเขาสองคนเหมือนกันตรงที่ทั้งคู่เนี่ยมีบาดแผลทางใจนะคะนิกเองก็มีบาดแผลนะคะบาดแผลของนิกก็คือเคยเป็น เด็กนะคะเด็กจิ้งจอกนะคะที่อยากเป็นลูกเสือเนาะก็คือเคยอยากทำดีนะคะเคยอยากแบบทำเพื่อคนอื่นนะคะแต่ยังไงถูกล้อถูกเหยียดนะคะแล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยวเนาะแต่วิธีการรับมือของนิกไม่เหมือนกับของจูดี้จูดี้ไปเลยฉันถูกแบบฉันถูกว่าใช่ไหมฉันก็จะชดเชยฉันจะทำให้เห็นว่าฉันเป็นตำรวจได้ฉันจะทำให้เห็นว่าฉันสามารถขึ้นมาเหนือพวกเธอได้นะคะแต่ของนิกไม่ใช่นิกทำอีกแบบเลยถ้าเธอเห็นว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันก็จะทำให้เห็นเลยว่าฉันเป็นแบบนี้จริงๆกลไกนี้ค่ะเมื่อกี้ที่ครูเอ๋เกริ่นไปแล้วนะว่าของจูดี้ก็ใช้นะคะของนิกก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะ reaction formation นะคะรู้สึกยังไงเนี่ยเราทำตรงขั้วกันข้ามเลยกับความรู้สึกของเรานะคะอย่างนิกอาจจะรู้สึกว่าอ่อนแอเราก็ขั้วเลยก็ทำตัวให้ฉันไม่อ่อนแอฉันก็จะไปเยาะเย้ยเย้ยหยันคนอื่นแทนนะคะหรือว่ามีความอยากจะถูกได้รับการยอมรับเนาะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ฉันก็ปฏิเสธสังคมเลยเนาะในเมื่อฉันไม่ได้รับการยอมรับฉันก็ไปอีกขั้วหนึ่งเลยฉันก็จะปฏิเสธสังคมนะคะจะได้ไม่ต้องไปดีลกับไอ้ความรู้สึกแย่ๆที่เรามีจากการที่ไม่ถูกยอมรับนะคะนี่ก็กลายเป็น จิ้งจอกที่ประชดโลกนะคะทำยังไงก็ได้ให้เราไม่ได้รับความเจ็บปวดตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นกลไกการป้องกันตัวเองอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะโดยการที่จะสร้างเกราะขึ้นมาอีกเกราะหนึ่งนะเพื่อที่จะป้องกันหัวใจของตัวเองเอาไว้ค่ะอย่างที่ครูเอ๋เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกค่ะว่าครูเอ๋มองว่า Zootopia เนี่ยก็คือภาพจำลองของจิตใจของมนุษย์เลยนะคะ เมืองที่เต็มไปด้วยหลายๆชีวิตเลยนะคะแต่ในลึกลงไปเนี่ยมันมีแรงขับนะคะมีแรงขับมีอะไรมันขับเคลื่อนอยู่นะคะซึ่งไอ้แรงขับเนี่ยฟรอยด์เรียกว่า drive นะคะ drive เนี่ยที่ที่ครูเอ๋พูดตั้งแต่แรกเลยไอ้ quote ของฟรอยด์ตั้งแต่แรกเลยค่ะว่า civilization ใช่ไหมคะก็คือไอ้สังคม civilize สังคมที่เป็นอารยธรรมของมนุษย์เนี่ย มันจะต้องถูกกดไอ้สัญชาตญาณบางอย่างเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะห้ามหรือ control เอาไว้ที่ไม่ให้มันออกมาได้เราถึงจะอยู่ร่วมกันได้อะค่ะเนาะ ก็จริงๆแล้วแรงขับของมนุษย์เนี่ยมันมีสองแบบนะคะฟรอยด์บอกมีสองแบบก็คือแรงขับที่ในเชิง life นะคะเรียกว่า eros นะ life instinct นะคะสัญชาตญาณที่เกี่ยวกับเรื่องของมีชีวิตนะคะแล้วก็ death instinct นะคะที่เราเรียกว่า thanatos นะคะก็คือสัญชาตญาณในเชิงของการทำลายนะคะถ้าเรามอง Zootopia เนี่ย Zootopia ก็คือพยายามผลักดันให้มันเป็นในทางมีความสุขใช่ไหมคะอยู่ร่วมกันได้นะไม่ทำลายล้างซึ่งกันและกันไม่เป็นอันตรายไม่ก้าวร้าวต่อกันและกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้สัญชาตญาณแห่งการทำลายมันก็ยังมีอยู่ความ aggression ความก้าวร้าวเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะแล้วเราก็จะเห็นเนี่ยที่หนังแสดงออกมาเนี่ยค่ะผ่านความก้าวร้าวของของสัตว์ที่เป็นผู้ล่านะคะด้วยอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ที่ทำให้ ดึงไอ้ตัวสัญชาตญาณของความก้าวร้าวเนี่ยขึ้นมาเสียงของความกลัวเนี่ยค่ะก็ยังซ่อนอยู่นะคะความกลัวของสัตว์เล็กๆสัตว์ที่เป็นผู้ล่าเนี่ยก็ยังซ่อนอยู่นะคะตรงนี้แหละค่ะที่ฟรอยด์อาจจะเรียกว่า the return of the repressed นะคะก็คือแรงขับที่มันถูกกดไว้ repress ก็คือถูกเก็บกดเอาไว้เนี่ยมันก็จะกลับมาเสมอนะคะ อ่าอย่างที่เห็นนะคะว่าสัตว์ผู้ล่าเนี่ยก็ กลับไปเป็นความป่าเถื่อนเพราะว่าเก็บกดไอ้ความก้าวร้าวของตัวเองความรุนแรงตัวเองเอาไว้เนี่ยนานแล้วใช่ไหมคะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยZootopiaก็ทำให้เห็นเลยว่าเห็นไหมมันเก็บไว้ไม่ได้มันจะออกมาแล้วมันก็ออกมาเป็นความป่าเถื่อนเป็นความดิบนะคะ ซึ่งตรงนี้เราอาจตีความว่าคือพลังที่มันถูกปฏิเสธแรงขับที่มันถูกเก็บไว้นานแล้วเนี่ยมันก็คือค่อยๆออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงขับเนี่ยมันไม่เคยตายนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเปลี่ยนรูปนะคะแอบแฝงไว้ในความฝันนะคะในความกลัวหรือเรื่องที่เราไม่ได้พูดถึงมันนะคะทีนี้พอจูดี้ยอมรับความกลัวแล้วนะว่าตัวเองก็มีความกลัวนะคะนิกเองก็ยอมรับในความอ่อนแอของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นแรงขับพวกนี้ของเขาเนี่ยค่ะก็จะเริ่มแปรรูปนะคะกลายเป็นพลังของความร่วมมือกันของนิกกับจูดี้นะคะในการที่จะปกป้องในการที่จะให้อภัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงขับที่มีอยู่มันไม่ได้ถูกทำลายไปนะคะแต่มันเปลี่ยนรูปนะคะสิ่งที่เรียกว่ามัน sublimate นะคะเปลี่ยนรูปเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นพลังของเอ่อมีความสร้างสรรค์มากขึ้นเป็นพลังของชีวิตมากขึ้นเป็นพลังของการร่วมมือกันทำงานมากขึ้นแล้วก็มีความจริงใจมีความรักกันมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองให้ดีเนาะในตัวเราก็อาจจะเป็นเมืองแห่งแรงขับเหมือนกันนะคะเรามีทั้งผู้ล่านะคะแล้วก็มีผู้ถูกล่าอยู่ในตัวเราเองเช่นเดียวกันนะคะมีทั้งจูดี้และนิกเนี่ยอยู่ในตัวเราเนาะถ้าเราปฏิเสธด้านใดด้านหนึ่งแล้วอะค่ะเมืองในใจของเราเนี่ยมันก็จะถูกแยกเป็นส่วนๆแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรายอมรับนะคะทุกด้านในเมืองเนี่ยเราก็จะเมืองในใจของเราเนี้ยก็อาจจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกได้นะคะแล้วครูเอกก็คิดว่าบางทีเนี่ยสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ Zootopia เนี่ยค่ะพยายามที่จะบอกเราเนาะว่า สันติภาพที่แท้จริงอะค่ะไม่ได้เกิดจากการทำให้ทุกคนเหมือนกัน แต่เกิดจากการที่เรายอมให้ทุกส่วนในตัวเราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะคะ เพราะฉะนั้น Zootopia ก็จะไม่ใช่เป็นเมืองแค่ในจินตนาการ แต่ก็คือภาพสะท้อนจิตใจของเราเลยนะคะ ที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความดีความกลัว แล้วก็ชาโดว์ของตัวเราเองค่ะ ถ้าพวกเรานะคะชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้นะคะครูเอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครูเอด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดนะคะ ตอนต่อไปของ The Symbolic Life ค่ะ เพราะชีวิตกำลังพูดกับเราผ่านสัญญาถ้าเรารู้จักฟังค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ